ในพระธรรมวิวรณ์เรายังอยู่ในบทที่ 1 วิวรณ์บทที่ 1 ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 เป็นครั้งที่ 3 ที่เราจะดูจากพระวจนะในตอนนี้ วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์เพื่อสำแดงต่อบรรดารับใช้ของพระองค์เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ ยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้าและให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์คือทุกสิ่งที่ท่านเห็น ความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านและแก่บรรดาผู้ที่ฟังคำเผยพระวจนะและประพฤติตามสิ่งต่างๆที่เขียนไว้ในนั้น เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว ยอห์นขอเรียนคริสตจักรทั้ง7ที่อยู่ในแคว้นเอเชีย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพระคุณและสันติสุขจากพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ และผู้ที่จะเสด็จมา และจากพระวิญญาณทั้ง7ที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์ และจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตาย และเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลก พระองค์ทรงรักเรา ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเรา ด้วยพระโลหิตของพระองค์ และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน นี่แน่พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์ แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์ และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์จะเป็นไปอย่างนั้น อาเมน พระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ ผู้ที่จะเสด็จมา และผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกา ในตอนแรกที่เราได้ดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 1 เราได้พูดถึงพระเยซูคริสต์ทรงเป็นหัวใจของทุกสิ่ง ทรงเป็นผู้ที่สำคัญที่สุด ในฐานะที่ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างเราในฐานะที่ทรงเป็นพระผู้สร้างเป็นพระบิดาของเรา ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยพระองค์ เราถูกสร้างโดยพระองค์ และพระองค์ทรงมอบสิ่งทรงสร้างทั้งหมดให้กับเราในการที่จะครอบครองเป็นมรดก และเมื่อมนุษย์หลงหาย หรือทำผิดบาป หรือเป็นทาสของมารร้าย หรือไม่เชื่อฟัง สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เราขาดจากสิทธิในการที่จะกลายเป็นผู้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ขาดจากการปกป้องคุ้มครองที่มาจากพระองค์ ขาดจากการที่เราทั้งหลายจะได้สิทธิ์ในการที่เราจะอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ หรือพ้นจากการพิพากษา เราขาดจากสิ่งเหล่านี้ เพราะเหตุการณ์ที่เราไม่เชื่อฟัง หรือการที่เราไปร่วมมือหรือไปทำบาป ไปร่วมมือกับมารหรือทำบาปทำผิดต่อพระองค์ ดังนั้นเราจึงขาดสิทธิทั้งหมด แม้ว่าเราเคยเป็นเจ้าของสิทธิ์ เหมือนเรามีสิทธิ์ในสิ่งต่างๆ ทรัพย์สมบัติบ้านเรือนรถต่างๆ แต่เมื่อถูกยึดไปเพราะเรา ถูกหลอกหรือถูกยึดจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เรากลายเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์เหมือนเดิมอีกต่อไปดังนั้นเมื่อไม่มีสิทธิ์เราไม่สามารถที่จะ เรียกร้องสิทธิ์หรือว่าพยายามด้วยการทำดีพยายามที่จะทำทุกอย่างโดยวิธีการของเราไม่จะเป็นโดยอุดมการณ์ความดีของมนุษย์หรือพึ่งพาลัทธิความเชื่อศาสนาหรือพึ่งพาเกียรติเงินทองชื่อเสียงหรือความดีใดๆเราไม่สามารถที่จะได้สิทธินั้นเพราะต้นตอของปัญหาแรกคือเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในฐานะของการเคารพให้เกียรติต่อพระองค์สามีภรรยาเมื่อเราไม่รักเคารพให้เกียรติต่อกันและกันความสัมพันธ์ก็จบแล้วผู้ปกครองผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองกษัตริย์และประชาชน พ่อแม่และลูกมนุษย์ต่อพระเจ้าพระเจ้าต่อมนุษย์ เมื่อเราไม่เชื่อฟัง ความสัมพันธ์การเคารพให้เกียรติมันจบแล้วกลายเป็นอย่างอื่นกลายเป็นคนอื่น กลายเป็นศัตรูต่อกัน แม้แต่เนื้อหนังของเรากับวิญญาณจิตของเราก็เป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกในมิติฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อเราไม่มีสิทธิ์ที่เดียวของการทำผิดก็คือการพิพากษาแล้วก็คือตกนรกมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าค่าจ้างของความบาปคือความตายเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนต้องตาย และไปยังบึงไฟนรกและความดีที่เราพยายามที่จะทำนั้นเราทำไม่ได้ประเด็นที่2ที่เราได้ศึกษาจากพระวจนะในตอนนี้ที่สำคัญของเรื่องราวที่ได้แบ่งปันไปก็คือพระคุณและสันติสุขถ้าไม่มีพระคุณของพระเจ้ามนุษย์ไม่มีสักคนเดียวที่จะได้คืนดีกับพระเจ้าไม่มีสักคนเดียวที่จะพ้นจากการพิพากษาในนรกก็คือทุกคนต้องตกนรกดังนั้นพระคุณมาจากการที่พระเจ้าได้ทรงทำในสิ่งที่เป็นคุณธรรมของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ในการที่พระองค์ได้ทรงไถ่บาปให้กับเราและเรารอดโดยพระคุณนี้โดยการที่เราสารภาพกับใจยอมรับว่าเราผิดและยอมที่จะคืนดีกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูเราสามารถคืนดีกับพระเจ้าได้ผ่านทางการยอมรับของพระเจ้าเพราะมนุษย์กับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กันไม่ใช่ทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพระเจ้าสร้างเรามาให้เป็นคนที่มีพระฉายาของพระเจ้ามีการรู้ดีรู้ชั่วมีมโนธรรมมีจิตสำนึกมีการตัดสินใจมีการเลือกพระองค์ทรงสร้างเรารักเราประทานทุกสิ่งให้กับเราแต่เราต้องเลือกและตัดสินใจที่จะตอบสนองในความสัมพันธ์นั้นด้วยดังนั้นพระองค์จึงเป็นผู้ที่ต้องยอมรับเราด้วยสำนวนที่เราใช้คิดเองเออเองไม่ได้ทุกความสัมพันธ์ทุกสัญญามีการตกลงของสองฝ่ายนักเรียนกับการเรียนต้องมีครูที่คอยเป็นคนที่จะชี้วัดตัดสินกฎหมายก็เหมือนกันคุณธรรมก็เหมือนกันมโนธรรมก็เหมือนกันความสัมพันธ์ที่มนุษย์กับพระเจ้าก็เหมือนกันไม่ใช่เราทำฝ่ายเดียวและเราก็จะคิดว่าเราผ่านเราได้ต้องมีการเห็นด้วยทั้งสองฝ่ายจึงจะสามารถรับรองได้เพราะนั้นการทำดีของมนุษย์ด้วยความพยายามของเราด้วยลัทธิความเชื่อศาสนาปรัชญา เรากำลังทำฝ่ายเดียวถ้าจะมีผู้ที่ร่วมก็คือสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้ามาจากอำนาจแห่งความมืดมาจากความมั่นใจในตนเองความเย่อหยิ่งของมนุษย์แต่ปัญหาของมนุษย์คือความสัมพันธ์ที่มนุษย์ต้องมีต่อพระองค์ในฐานะพระผู้สร้างและเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกสร้างให้เป็นบุตรจะต้องมีความสัมพันธ์ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งผลที่จะเกิดขึ้นว่าเราจะรอดหรือไม่รอดเราจะเป็นศัตรูหรือจะเป็นมิตรคนเราถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันถ้าเป็นศัตรูกันอยู่ไม่ได้แม้แต่ตัวเราเองถ้าเราเป็นศัตรูต่อตัวเราเองเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันหลายคนจึงพยายามทำร้ายตัวเองเพราะว่าเป็นศัตรูต่อตัวเองและถ้าเราเป็นศัตรูต่อพระเจ้าก็ยิ่งสร้างความหายนะให้กับตนเองดังนั้นพระคุณและสันติสุขพระคุณจึงเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้ายอมรับเรา ผ่านทางการกระทำที่พระเยซูทำเพื่อมนุษย์เป็นตัวแทนของมนุษย์และเราจะได้รับก็เมื่อเรารับเอาสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราเป็นการเคารพยอมรับนับถือเป็นการกลับใจเป็นการคืนดีกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำหรับมนุษย์ทุกคนที่จะสามารถคืนดีกับพระเจ้าและรอดพ้นจากการพิพากษาได้ก็คือผ่านทางพระคุณไม่ใช่ผ่านทางความดีการบริจาคสิ่งนั้นเป็นปลายเหตุ แต่ความสัมพันธ์ ความถูกต้องเป็นต้นเหตุ ความถูกต้องที่พระเจ้าวางกฎเกณฑ์ไว้วางระบบไว้วางเงื่อนไขไว้ก็คือความรักที่พระเจ้าทรงรักเราและเรารักพระองค์ตอบการดีที่พระเจ้าทำกับเราและเราตอบสนองต่อพระองค์ด้วยการเชื่อฟังสิ่งเหล่านี้พระเยซูได้ทรงทำสำเร็จทั้งหมดนั้นคือพระคุณและสันติสุขสันติสุขคือสิ่งที่ทำให้เราไม่เป็นศัตรูกับพระเจ้าที่ใดที่มีการทำสัญญาคืนดีกันการเป็นศัตรูก็จบเพราะฉะนั้นสันติสุขคือการที่เราได้คืนดีกับพระองค์ที่พระเจ้าคืนดีกับเราและเราคืนดีกับพระองค์นั่นคือสิทธิอันยิ่งใหญ่ที่ชีวิตหนึ่งเราจะต้องได้รับสิ่งนี้ถ้าเราไม่ได้รับสิ่งที่เป็นพระคุณและสันติสุขไม่ดำรงอยู่ในพระคุณและสันติสุขไม่มีใครรอดสักคน นั้นพระเยซูทรงทำสิ่งนี้ทั้งหมดพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ที่เคยเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมาและจากพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์และจากพระเยซูคริสต์พยานที่ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกการที่พระองค์ได้เสด็จมาเพื่อบังเกิดเป็นมนุษย์และตายไถ่บาปของเรานั้นเป็นสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อมนุษย์ที่หลงหายหรือคนที่ไม่มีสิทธิ์คนที่เสียสิทธิ์ไปได้รับกลับคืนมาทั้งหมดผ่านทางพระเยซูคริสต์แต่พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นเพียงแต่มนุษย์ที่เกิดมาและตายไถ่บาปเหมือนที่เราใช้โคลาแพะแกะนก ในการเป็นเครื่องถวายสำหรับการลบล้างความผิดบาปซึ่ง ตายก็ตายไปแต่พระเยซูคริสต์ทรงเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อจะตายไถ่บาปมนุษย์เพื่อให้มนุษย์ได้กลับคืนดีกับพระเจ้าในความสัมพันธ์ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มนุษย์สูญเสียหรือจะได้รับจะเป็นหรือตายจะรอดหรือไม่รอดจะไปสวรรค์หรือนรกจะเป็นที่ยอมรับของพระเจ้าหรือเป็นศัตรูต่อพระองค์พระเยซูได้ทรงทำให้คืนดีได้ทั้งหมดดังนั้นพระองค์จึงทรงเป็นทั้งพระเจ้าและเป็นทั้งมนุษย์นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงพระองค์ว่าพระองค์เคยเป็นอยู่ผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ที่เคยเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมาพระองค์คือพระเจ้ามนุษย์ที่เป็นคนบาปด้วยกันตายไถ่บาปกันและกันไม่ได้ไม่มีกำลังพอเพราะเราก็เป็นคนที่อยู่ในฐานะเดียวกันก็คือเป็นคนบาปดังนั้นพระเยซูเท่านั้นผู้ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและเป็นมนุษย์อยู่ในพระองค์อยู่ในตัวของพระองค์เป็นพระเจ้า 100% เป็นมนุษย์ 100% นี่คือความจริงที่ปัญญาของมนุษย์เข้าใจไม่ได้แต่พระเจ้าได้ทรงตรัสและเปิดเผยความจริงในสิ่งเหล่านี้ว่าพระองค์คือพระเจ้าและพระองค์คือมนุษย์ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ทำให้พระองค์สำแดงความรักของพระองค์ปกป้องดูแลรักษามนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างมาให้เป็นบุตรช่วยให้รอดปกป้องให้พ้นจากความชั่วร้ายและจัดเตรียมสำหรับการดีที่เราทั้งหลายจะได้รับพระคุณได้รับสันติสุขและก็ทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตของมนุษย์อดีตปัจจุบันอนาคตอยู่ภายใต้สันติสุขอยู่ภายใต้พระคุณนี้เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทั้งหมดจุดประสงค์เป้าหมายชีวิตของแต่ละคนแต่ละตระกูลแต่ละชาติแต่ละยุคและทั่วโลกอยู่ภายใต้สิ่งเดียวกันนี้ความสัมพันธ์ที่เราต้องมีต่อพระองค์ด้วยเหตุนี้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในฐานะผู้สร้างและเป็นผู้ที่ทรงรักเราพระองค์ทรงเป็นอยู่และเคยเป็นอยู่กำลังพูดถึงพระเจ้าผู้ทรงสร้างพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคยาโคบเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนเป็นพระเจ้าของคนที่เป็นคริสเตียนและเป็นพระเจ้าของคนที่ไม่เป็นคริสเตียนแต่เราได้รับประโยชน์เพราะว่าเรายอมรับพระองค์แต่คนที่ไม่ยอมรับพระองค์ก็เป็นศัตรูต่อพระองค์ทั้งที่พระเจ้าทรงรักเขาและทุกอย่างก็มีเพื่อเขาแต่เขาไม่ได้สิทธิ์เพราะว่าการทำผิดเราเห็นคนที่มีสิ่งของทรัพย์สมบัติเกียรติเงินทองแต่เมื่อทำผิดทุกสิ่งก็ถูกยึดดังนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้เราทั้งหลายได้สิทธิ์ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ทรงสร้างเราทรงดูแลทรงปกป้องทรงคอยช่วยเหลือคอยที่จะให้เราได้รับสิทธิ์ด้วยเหตุนี้พระของพระเจ้าจึงพูดถึงพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกฝนฟ้าฤดูกาลชีวิตกายใจจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนเกี่ยวข้องกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่เพราะเราเป็นของพระเจ้าจิตวิญญาณเราเป็นของพระองค์ความเป็นมนุษย์เป็นของพระองค์ความเป็นธรรมชาติเป็นของพระองค์โลกและสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระองค์พระองค์สร้างพระองค์ดูแลพระองค์มีสิทธิ์พระองค์ปกครองครอบครองและทุกสิ่งก็จะต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์ในการพิพากษาทั้งหมดการประพฤติทุกวันเวลาความคิดจิตใจคำพูดของเรามนุษย์ทุกคนทั้งผู้เชื่อผู้ไม่เชื่ออย่างที่บอกเราว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันสอนเราด้วยมันสามารถบันทึกประวัติไทม์ไลน์ทั้งที่เราไม่ได้กดบันทึกทั้งที่เราไม่ได้อัดคลิปแต่ว่าโดยระบบอัตโนมัติที่มันเก็บประวัติยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระเจ้ามีประวัติของมนุษย์ทุกสิ่งที่เราดำเนินชีวิตเกี่ยวข้องกับพระเจ้าทั้งหมดแม้เราไม่สนใจแม้หลายคนปฏิเสธหรือไม่เชื่อแต่ว่าเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นที่เราต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าทรง รักเราเป็นพื้นฐานในฐานะที่ทรงเป็นผู้ทรงเป็นอยู่ที่เคยเป็นอยู่เราจึงต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์หลายคนเป็นเด็กเราได้รับการดูแลเลี้ยงดูเราเกิดจากพ่อแม่ได้รับการดูแลเลี้ยงดูแต่เมื่อเราโตขึ้นมาช่วยตัวเองได้หลายคนปฏิเสธที่จะให้พ่อแม่เกี่ยวข้องแต่เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นในที่สุดไม่ว่าจะเป็นความเป็นหรือความตายเราก็ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ดีตระกูลพงศ์พันธุ์ญาติพี่น้องชาติพันธุ์และมนุษย์กับพระเจ้ายิ่งกว่านั้นเป็นสิ่งที่ตัดไม่ขาดเป็นสิ่งที่เอกเทศไม่ได้ดังนั้นความเป็นพระเจ้าที่ทรงเป็นอยู่เคยเป็นอยู่จึงยืนยันที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและเกี่ยวข้องกับมนุษย์และมนุษย์ต้องเกี่ยวข้องด้วยเหตุนี้พระองค์จึงเสด็จมาเพื่อ ช่วยมนุษย์ให้รอด โดยพระองค์เอง ไม่มีใครตายแทนบาปมนุษย์ซาตานไม่ได้ตายแทนบาปมนุษย์ศาสนาไม่ได้ตายแทนบาปมนุษย์ แต่พระผู้สร้าง พระบิดาของเราพระเจ้าของเราที่รักเราต่างหาก ที่ช่วยเราโดยการสำแดงออกในความรักที่ตายเพื่อช่วยเราให้รอดผู้ทรงเป็นอยู่ผู้เคยเป็นอยู่ยืนยันความเป็นพระเจ้าของพระองค์และเป็นผู้ที่จะเสด็จมาในปลายข้อที่8บอกว่าเราเป็นอัลฟาและเป็นโอเมกาซึ่งในภาษากรีกอัลฟาเป็นอักษรตัวแรกโอเมกาเป็นอักษรตัวสุดท้ายเพื่อให้เห็นว่าเริ่มต้นโดยพระองค์ดำรงอยู่โดยพระองค์และสิ้นสุดเกี่ยวข้องกับพระองค์ทั้งหมดหนีพระเจ้าไม่พ้นเราต้องเกี่ยวข้องแน่นอนบางทีเราเคยคิดไหมว่าบางทีเราไม่มีที่อยู่ที่จะติดต่อคนนั้นคนนี้ที่เป็นญาติพี่น้องของเราไลน์หายเบอร์โทรหายแต่เวลาเมื่อเกิดมีความเป็นความตายเกิดขึ้นในคนในครอบครัวคนเหล่านั้นโผล่มาได้ยังไงหรือใครเป็นคนไปติดต่อในที่สุดเราก็สามารถติดต่อกันได้นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าในที่สุดเรื่องของชีวิตทำให้เราตัดไม่ขาดนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเราที่มีต่อกันและกันในครอบครัวพงพันธุ์เชื้อสายญาติพี่น้องพระเจ้าตัดเราไม่ขาดเพราะเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างมาด้วยพระองค์เองจิตวิญญาณของเรามาจากพระองค์และเป็นของพระองค์และพระเจ้ารักเราเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกรักมนุษย์สร้างเราด้วยความรักจิตวิญญาณของเราเป็นของพระองค์มาจากพระองค์และเพื่อจะอยู่ในสวรรค์เพื่อจะไม่มีโทษแต่เพื่อจะคืนดีเพื่อจะรับประโยชน์ไม่ใช่เพื่อรับโทษเพื่อจะรับสันติสุขไม่ใช่รับความทนทุกข์ที่ถูกมารซาตานรังควานผู้ที่เคยเป็นอยู่ผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ที่เคยเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมาเพื่อให้เห็นว่าในที่สุดมนุษย์ต้องเกี่ยวข้องกับพระเจ้าโดยเฉพาะเราอยู่ในยุคสุดท้ายที่หลายสิ่งหลายอย่างที่มนุษย์รอคอยมาตั้งแต่เริ่มสร้างโลกเรากำลังเก็บเกี่ยวและกำลังจะเข้าเส้นชัยและกำลังจะปิดฉากของสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ที่รอคอยมาหลายพันปีพระองค์จะเสด็จมาแน่นอนพระเยซูจะเสด็จมาในโลกนี้3ครั้ง ครั้งที่1พระองค์เสด็จมาในฐานะที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดก็คือเรื่องราวของคริสต์มาสและการทนทุกข์ของพระองค์เพื่อรับบาปของเราจนถึงความตายแทนเราและเป็นขึ้นมาจากความตายครั้งที่2พระองค์จะเสด็จมา ในการรับผู้ที่เชื่อนั่นคือใกล้พระองค์เสด็จมาครั้งที่2และการเสด็จมาครั้งที่3ของพระองค์คือการปกครองโลกอย่างที่พระองค์ปกครองตั้งแต่การทรงสร้างการทรงสร้างของพระองค์นั้นเกี่ยวข้องกับผู้ทรงเป็นอยู่คือผู้สร้างในการดูแลรักษาผู้ที่เคยเป็นอยู่คือพระผู้สร้างผู้ที่เป็นอยู่คือผู้ที่ดูแลรักษาผู้ที่จะเสด็จมาคือผู้ที่เราต้องเกี่ยวข้องในการพิพากษาด้วยเพราะฉะนั้นเราหนีจากพระเจ้าไม่พ้นไม่มีมนุษย์คนไหนหนีพระเจ้าพ้นจะลัทธิความเชื่อศาสนาปรัชญายุคไหนสมัยไหนใครก็แล้วแต่เชื่อหรือไม่เชื่อทุกคนต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์เพราะคือผู้สร้างผู้ที่ดูแลและผู้ที่มนุษย์ต้องเกี่ยวข้องและพระวิญญาณและจากพระวิญญาณทั้ง7ที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้รับพระคุณและสันติสุขผ่านทางความสัมพันธ์และการที่เราต้องรู้จักหรือเผชิญหน้าหรือหนีพระเจ้าไม่พ้นที่เราต้องเกี่ยวข้องพระองค์ทรงเป็นอยู่เคยเป็นอยู่ผู้ที่จะเสด็จมาและจากพระวิญญาณทั้ง7ที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์เราจะสังเกตว่าผู้คนจะสนใจต่ออำนาจที่ยิ่งใหญ่และลึกลับเมื่อมนุษย์ใกล้ตายหรือแก่แล้วหรือใกล้ตายหรือวิกฤตผู้คนจะเรียกหาชีวิตแต่มันเป็นเวลาที่หลายคนสายเกินไปที่จะเรียกเพราะความตายเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากแต่พระประสงค์ของพระเจ้าคือปรารถนาให้เราได้มีความสัมพันธ์ได้รับพระคุณและสันติสุขอย่างที่พระองค์ทรงประสงค์ตั้งแต่ทรงสร้างมาแล้วไม่ต้องการให้เราเป็นทาสของมารไม่ต้องการให้เราอยู่ในการทนทุกข์ทรมานไม่ต้องการให้เราอยู่ในหมวดเป็นผู้ที่จะถูกพิพากษาเพราะเหตุความแต่พระองค์ต้องการให้เราเป็นบุตรปกครองครอบครองรับมรดกเป็นทายาทรับสันติสุขปกครองเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของสิทธิ์ไม่ใช่เป็นทาสไม่ใช่เป็นคนใช้ไม่ใช่เป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในความผิดดังนั้นการสำแดงของพระเจ้าที่พูดถึงพระองค์ผู้ทรงสร้างผู้เคยเป็นอยู่และผู้ที่ดูแลผู้ที่เป็นอยู่และผู้ที่จะเราต้องเกี่ยวข้องคือผู้ที่จะเสด็จมาโลกจะปิดฉากลงด้วยพระเจ้าและมนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับพระองค์และจากพระวิญญาณทั้ง7ที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์พระวิญญาณทั้ง7เราได้เห็นแล้วว่าปฐมกาลบทที่1ข้อ1ข้อ2พูดถึงพระวิญญาณปกคลุมอยู่เหนือโลกที่มีน้ำท่วมและพระวิญญาณองค์เดียวกันเป็นผู้สร้างจัดระเบียบของโลกดูแลทุกสิ่งมนุษย์จะรอดหรือไม่รอดเราต้องเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณโลกจะเป็นไปเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณพระวิญญาณคือผู้ที่ทำหน้าที่ในการเกี่ยวข้องกับเราการปกครองของโลกนี้ของมนุษย์ทุกคนทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่เกิดจนตายก่อนการทรงสร้างและดูแลทุกสิ่งที่ทรงสร้างและหลังจากทุกสิ่งที่ถูกพิพากษาเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณเพราะนั้นพระวิญญาณทั้ง7หมายถึงพระวิญญาณของพระเจ้าที่สมบูรณ์ในทุกมิติทั้งการทรงสร้างดูแลการช่วยการกลับสู่สภาพดีคืนดีถูกสร้างใหม่ตามพระฉายาตามสิทธิที่พระวิญญาณทรงกระทำเพราะฉะนั้นพระเยซูจึงเตือนเราว่าถ้าใครปฏิเสธพระเยซูพระองค์ยกโทษให้ได้แต่ใครปฏิเสธพระวิญญาณยกโทษให้ไม่ได้ถ้าเราปฏิเสธชีวิตก็คือตายถ้าเราปฏิเสธพระวิญญาณก็คือไม่รอดร่างกาย ไม่ได้อยู่ได้โดยลำพังของเราฉันใดเราต้องอาศัยจิตวิญญาณเราต้องอาศัยลมหายใจความเป็นมนุษย์เอกเทศไม่ได้การเป็นเจ้าของทั้งโลกเป็นเอกเทศไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตเราเป็นเจ้าของทุกสรรพสิ่งในโลกและจักรวาลดังนั้นพระวิญญาณเป็นผู้ที่ทำสิ่งเหล่านี้ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ในเรื่องของพระวิญญาณทรงครอบครองและทำสิ่งเหล่านี้ดังนั้นเราปฏิเสธพระวิญญาณไม่ได้ขาดจากพระวิญญาณไม่ได้เพราะว่าพระวิญญาณคือผู้ให้ชีวิตและจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกพระเยซูทรงเป็นผู้ที่ทำให้มนุษย์คืนดีกับพระองค์ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์คือทำให้มนุษย์คืนดีกับพระองค์ดังนั้นพระองค์ทรงเป็นพยานที่ผู้ซื่อสัตย์ในพระองค์คือความจริงทั้งหมดพระเยซูใช้คำนี้ในเวลาที่พระองค์ตรัสเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าเพราะนั้นความซื่อสัตย์ของพระเยซูนั้นทำให้เรากลายเป็นคนที่สมบูรณ์เป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระเยซูนั้นยิ่งใหญ่ด้วยเหตุนี้เราจึงประกาศให้คนทั้งหลายต้อนรับพระเยซูเพราะว่าพระองค์คือผู้ซื่อสัตย์ที่พระเจ้ายอมรับในผู้อื่นไม่มีความรอดนอกจากผ่านทางพระเยซูผู้ซื่อสัตย์เราจะเอาทุกศาสนาไม่ได้เราจะเอาทุกความเชื่อไม่ได้เพราะปัญหาของมนุษย์คือความสัมพันธ์การนับถือการเคารพให้เกียรติระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คู่กรณีคือพระเจ้ากับมนุษย์ถ้าสองฝ่ายคืนดีกันอย่างอื่นอยู่ภายใต้การครอบครองและอยู่ภายใต้องค์ประกอบทั้งหมดแต่ต้นตอคือพระเจ้ากับเราเรากับพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเยซูคือผู้ที่เราต้องเกี่ยวข้องด้วยผ่านทางพระองค์ทรงเป็นผู้แรกทรงเป็นขึ้นจากความตายและเป็นผู้ครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกคำว่าบรรดากษัตริย์คือกษัตริย์ตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์สุดท้ายของโลกทุกชาติทุกประเทศทุกอาณาจักรการปกครองของพระองค์ไม่มีสิ้นสุดและการปกครองทั้งหมดมาจากพระองค์ผู้ทรงประทานผู้ทรงวางแบบอย่างให้พระองค์ทรงรักเราทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจเดี๋ยวค่อยไว้ต่อโอกาสต่อไปในเรื่องนี้เพราะนั้นในวันนี้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เราต้องเกี่ยวข้องพระคุณและสันติสุขคือสิ่งที่เราต้องมีต้องได้รับถ้าปราศจากการรับพระคุณและสันติสุขหรือดำเนินในพระคุณและสันติสุขมนุษย์จะเก่งดีเลิศแค่ไหนตามความคิดเหตุผลมาตรฐานของโลกไม่สามารถรอดได้และพระเจ้าทรงยืนยันในการที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ครอบครองในฐานะผู้สร้างผู้ที่ดูแลผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่แก้ไขปัญหาให้มนุษย์ผู้ที่ยอมรับให้มนุษย์ได้คืนดีกับพระองค์เป็นผู้ที่เราต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดและพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นผู้ที่เราปฏิเสธไม่ได้เราต้องรอดโดยมีชีวิตโดยพระองค์ถูกสร้างใหม่โดยพระองค์จะสามารถดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้ก็โดยอาศัยพระวิญญาณร่วมมือกับพระองค์ยอมต่อพระองค์เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ที่ประทับตราไว้สำหรับคนที่จะรอดได้ต้องผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสัตย์ซื่อผู้ที่เราต้องเกี่ยวข้องด้วยพระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อเราทั้งหลายที่ได้รับพระคุณของพระเจ้าเนื่องจากความรอดและข่าวประเสริฐนี้ที่เราทั้งหลายจะถ่อมใจลงต่อพระองค์เคารพยำเกรงให้เกียรตินับถือ พระองค์แต่ผู้เดียวผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเราไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากพระองค์พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะมั่นใจในความดีความสามารถหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อเราจะรอดแต่พระเยซูได้ทรงกระทำเพื่อเราเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือถูกสร้างใหม่หรือเป็นที่พอพระทัยหรือทำตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือจะชนะความชั่วความบาปหรือมารร้ายได้ถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงจัดเตรียมความพร้อมเพื่อเราจะรอดได้ทั้งการทรงสร้างเมื่อเราผิดบาปพระองค์ไถ่เมื่อพระองค์ไถ่เราเสร็จพระองค์ได้ทรงสร้างเราใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์สรรเสริญพระเจ้าที่เราทั้งหลายได้สามารถสื่อสารกับพระองค์สัมพันธ์กับพระองค์โดยจิตวิญญาณด้วยความจริงโดยการเคารพยำเกรงให้เกียรติต่อพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายในการดำเนินชีวิตเพื่อเราจะใช้ชีวิตของเราตามพระประสงค์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อเราจะได้รับสิทธิอันสมบูรณ์และเพื่อเราจะมีศักดิ์ศรีในพระองค์สรรเสริญพระคุณยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายให้รอดในการดำเนินชีวิตทุกวันทุกเวลาทรงนำเราทั้งหลายเสมอทุกวันเวลาในการดำเนินชีวิตที่เรียกว่าวันนี้สรรเสริญพระคุณยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ทรงอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าใน